ว้าวแบล็กกี้มาดูรูปวาดที่น้องๆ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่อ้อมทาง Facebook สิก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ส่งรูปวาด fan art มาให้พี่อ้อมนะคะ เยอะแยะมากเลย พี่อ้อมก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันก่อนนะ ส่งมาจากน้องบีมนะคะ น่ารักมากๆเลย รูปต่อไปนะคะ น้องบีมนะคะทำคลิปมาให้พี่อ้อมค่ะ เป็นคลิป subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องบีมนะคะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องป๊อกแป๊กนะคะ น่ารักมากๆเลย รูปต่อไปค่ะ ส่งมาจากน้องริต้านะคะ มีเจ้าแบล็กกี้กับเจ้าคริสตันอยู่นะด้วยนะเนี่ย รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องรีซาค่ะ ว้าว พี่อ้อมดูสิฮะแบล็กกี้กับคิตตี้เป็นแฟนกันด้วยนะคะเหมียว รูปสุดท้ายนะคะ ส่งมาจากน้องอุ๋งอิงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆน่ารักกันทุกคนเลยแบล็กกี้ เมื่อกี้มีคนโทรศัพท์มาตามพี่อ้อมไปเลี้ยงเด็กที่ร้าน daycare ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าพี่เลี้ยงเด็กคนไม่พอนะจ๊ะ เย้ตื่นเต้นจังเลยฮะแบล็กกี้ชอบเล่นกับเด็กๆนะคะเหมียว นี่ไงแบล็กกี้ถึงแล้วร้าน daycare เราเข้าไปกันเลย โอ้โห ร้าน daycare เลี้ยงเด็กที่นี่ทำไมห้องใหญ่โตกว้างขวางดีจังเลยเนาะแบล็กกี้ เออแต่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 ว่าแบล็กกี้ว่าของมันใหญ่ผิดปกตินะคะ เงอนี่นี่นี่พี่อ้อมดูขวดนมเด็กสิฮะ ใหญ่เท่ายักษ์เลยเหมียว เอ๊ ว้า หนูอยากกินซีรีแลกเอาซีรีแลกมาให้กินเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นหนูจะกินพี่เลี้ยงเด็กให้หมดเลยแฮะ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  อ้า แย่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 แล้ว นี่เราต้องมาเจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Escape the Daycare Obby กันนะคะ ซึ่งด่านนี้นะคะเราจะต้องมาผจญภัยหนีเจ้าเด็กยักษ์กลายพันธุ์กันค่ะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ว้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแบล็กกี้ นี่ตอนนี้เราอยู่ในเตียงเด็กยักษ์กันนะเนี่ย ว้ายน่ากลัวจังเลยอะดูสิแบล็กกี้ เจ้าเด็กยักษ์คนนั้นน่ะ เขาพังรั้วหนีออกไปแล้วนะ ฮะสงสัยเด็กยักษ์กลายพันธุ์คนนั้นจะกินนมที่มีสารกัมมันตรังสีเข้าไปนะคะเนี่ย ดูสิฮะ มีขวดนมทิ้งไว้ด้วย อุ้ยแบล็กกี้รีบ save ก่อนนะดูสิ อุ้ยสีเทียนนะ ยังมีไซส์ขนาดยักษ์เลยอะโอ้เรารีบหนีกันเถอะ โอ้โห ดูของเล่นเดียวเจ้าเด็กยักษ์คนนั้นสิ นี่มี brick ไม้ด้วยนะ ฮึบ งั้นถ้าอย่างนั้นเราต้องกระโดดขึ้นไปบนแผ่นไม้พวกนั้นล่ะแบล็กกี้ เป็นทางออกของเรานะ ฮึบ โอ้ย ผ่านมาแล้ว ฮึบ นั่นไงตะข่าย ฮึบ ฮ่าไต่ตะข่ายขึ้นมาเลย โอ้โหยนี่เราจะต้องเดินทรงตัวนะ ตามลวดนี่ขึ้นไปเลยฮึบฮ่ากระโดดขึ้นไปบนของเล่นบริกไม้เลย แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนขวดนมเลยนะวู้แบล็กกี้ดูสิ ขวดนมเจ้าเด็กนั่นน่ะ อันเบลอเทอร์เลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะฮะ โอ้โห พี่อ้อมฮะ นั่นไงฮะ ทางออกฮะ นั่นไงทางออกของเราคือช่องแอร์ไง นี่เข้ามาแล้ว เอาเฮ้ยแบล็กกี้นี่มันเขาวงกตนี่นะ อุ้ยแล้วเราจะหาทางออกจากที่นี่ได้ไหมอะ อุ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ ทางตัน อุ้ยทางนี้หรือเปล่าอะอุ้ยไม่น่าจะใช่นะเนี่ย อุ้ยทางนี้หรือเปล่าอะ นั่นไงแบล็กกี้ทางออกช่องแอร์ ว้าว เรามาโผล่ที่นี่ อุ้ยนั่นไง เจ้าเด็กยักษ์ ผมอยากกินซีรีแลกอ่ะหนูอยากกินซีรีแลก ฮะ อุ้ยเจ้าเด็กคนนั้นร้องไห้ใหญ่เลย บอกว่าอยากกินซีรีแลกเหรอ ฮึบ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเด็กพวกนั้นดีกว่า อ้าวหวัดดีเจ้าหนู ร้องไห้ทำไมอ่ะ เฮ้ หนูคิดถึงแม่ หนูอยากกินซีรีแลกหนูหิวข้าวเฮ้ เฮ้เฮ้วิน่ากลัวจังเลย พี่อ้อมฮะทำยังไงดีฮะเด็กคนนั้นนะเขาร้องไห้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปปลอบเด็กคนนั้นซะนะ โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ เออเออเจ้าหนูเอ้ย เจ้าน่ะกินได้แต่กล้วยบดนะ เดี๋ยวพี่อ้อมเอานมให้กินนะ ว้าไม่เอา ฉันจะกินซีรีแลกว้าฉันจะกินพวกแกนี่แหละ ว้าแย่แล้ว อุ้ยตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวของเด็กแล้วนะคะเฮ้ยนี่มันน้ำเมือกอะไรเนี่ยแบล็กกี้เฮ้ยน่ากลัวจังเลย ใช่แล้วค่ะพี่อ้อมโอ้ยดูน้ำเมือกพวกนี้สิฮะ เฮ้ยเลื่อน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 ว้าวว้าวว้าวไอ้หน้าทิ่มเฮือกอ้า ช่วยด้วย โอ้โห เบรกไม่ทันเมื่อกี้นี้โอ้เฮ้ยฮึบ โอ้โห ดูสิคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำย่อยของเจ้าเด็กยักษ์คนนั้นนะคะ ดูสิ มีศพคนด้วยนะ ที่โดนเด็กยักษ์เจ้านั่นนะกินเข้ามาค่ะ โอ้โหกินแม้กระทั่งขวดนมสุดยอดไปเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะเรามาโผล่ในส่วนของโครงกระดูกของเจ้าเด็กยักษ์คนนั้นค่ะ นี่เรารีบกระโดดขึ้นไปบนกระดูกของเด็กเจ้าคนนั้นเลยนะคะ อ๋อฮะพี่อ้ามฮะทำไมกระดูกของเด็กคนนั้นมันแบนตั้งแต่อย่างนี้ล่ะฮะ นั่นน่ะสิแบล็กกี้ สงสัยจะเป็นเด็กกลายพันธุ์มั้งนะเนี่ย โดนสารพิษเข้าไปเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงเอียงเอียงฮึบ โอ้โห และนี่ก็คือกระดูกสันหลังของเจ้าเด็กคนนั้นใช่ไหมเนี่ย ไอ้ท่าทางจะใช่เลยนะคะเนี่ยเหมียว ถ้าอย่างนั้นเรารีบไต่ขึ้นไปเลยฮึบพับฮึบพับฮึบพับ แข็งใจไว้นะแบล็กกี้ เราใกล้จะถึงข้างบนสุดแล้ว ไอ้แบล็กกี้กลัวจังเลยฮะเฮ้ยน้ำเมือกเต็มไปหมดเลย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะน้ำเมือกติดเท้าพี่อ้อมเต็มไปหมดเลยดูสิลื่นด้วยและนี่ก็คือของเล่นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาทายสีของเล่นกันนี่สีแดงอ่าต่อไปเป็นสีอะไรคะเออเฮ้ยสีน้ำเงินค่ะอุ้ยน้ำเมือกพวกนี้มันลื่นจังเลยนะเนี่ยโอ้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 ยสีอะไรนะอุ้ยสีอะไรต่ออุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลืองนะคะอ่ารีบกระโดดไปเลยอ่าไปด้วยไปด้วยรอฉันด้วยอ้ายพี่อ้อมไปก่อนนะเฮ้ยโอ้ตอนนี้จะออกทางก้นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสีน้ำตาลโอ้ยสีมันคุ้นมากโอ้โหกลิ่นตุยตุยนะเนี่ยฮ่าแย่แล้วเราต้องไปโผล่ในชักโครกหรือเปล่าเนี่ยว้าบ อุ้ยแบ็กกี้เราไม่ได้ไปโผล่ในชักโครกอย่าอย่าอย่าบอกนะว่านี่นี่นี่มันคือ
นี่มันหัวสมองเด็กยักษ์นี่นะ
นี่มันหัวสมองเด็กยักษ์นี่นะไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยขยะแขยงมากเฮ้ยและนี่ก็คือหลอดเลือดสมองใช่ไหมเนี่ยฮึบอ่าฮะ ฮึบโอ้โหดูสิหัวสมองเจ้าเด็กยักษ์เนี่ยทำไมมันเชื่อมต่อกับก้นเนี่ย อ่าตอนนี้เรา ตอนนี้เรา save ไว้แล้วนะคะ ว้ายแบ็กกี้เห็นลูกตาเจ้าเด็กคนนั้นไหมอะตาโปนเชีย และทางออกทางเดียวของเราก็คือหลอดเลือดสมองเด็กคนนี้ค่ะ เออเฮ้ยหน้าทิ่มเย้ไอ้ายล่อมาจากเจ้าก้นของเด็กคนนั้นแล้วล่ะเนี่ย เฮ้ยพิลึกกึกกือจริงๆเลย ไอ้ฉันอ้วกอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ยดูเจ้าเด็กคนนั้นสิคะขย้อนของกินออกมาหมดเลยค่ะ โอ้กินทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วของพวกนี้ก็เน่าไปหมดเลยฮะโอ้โหน้ำลายยืดเลย ว้าวนี่เรามาโผล่ตรงอะไรเนี่ยในร่างกายของเด็กคนนี้ทำไมมีเครื่องยนต์กลไกเต็มไปหมดเลยเออแบล็กกี้ว่านะคะเด็กคนนี้นะคะน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าคะเนี่ยไม่น่าจะใช่มนุษย์นะคะเนี่ย นั่นน่ะสิแบล็กกี้อุ้ยดูสิมีถุงขยะด้วยนะ โอ้เจ้าเด็กคนนี้มันสุดยอดจริงๆเลยว้ายแล้วนี่สายพานขยะเหรอเนี่ยโอ้โหยโอ้โหยเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอ้ยขอเบรกแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตั้งตัวก่อนฮู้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 อ้ายระวังแบล็กกี้ฮึบโอ้โหยนี่ถ้าเข้าไปนะกลายเป็นขยะแน่ๆเลย โอ้ตอนนี้เรามาโผล่โอ้ย เฮ้ยอย่า อย่าเสียงดังนะเจ้าเด็กคนนั้นน่ะหลับอยู่ งำงำงำ แม่จ๋าหนูอยากกินซีรีแลก งำงำว้าฉันจะกินพวกมนุษย์ให้หมดเลยว้า ฉันได้กลิ่นพวกแกนะ ในที่สุดเราก็สามารถหนีรอดออกมาจากร้าน daycare มาได้แล้วนะคะ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆสยดสยองจริงเลยเนี่ยมีเจ้าเด็กกลายพันธุ์ยักษ์ด้วย โอ้โห รีบกลับบ้านกันเถอะแบล็กกี้ฮะพี่อ้อมระวังสารพิษนมนะฮะไม่งั้นเราต้องกลายเป็นตัวใหญ่ยักษ์เหมือนเจ้าเด็กยักษ์คนนั้นแน่ๆเลย โอ้เราผ่านมาได้แล้วแบล็กกี้และนี่ก็คือของรางวัลของเรานะเดี๋ยวเราไปเล่นของรางวัลของเราก่อนนะแล้วเราค่อยกลับบ้านกันนะแบล็กกี้นี่รีบ save กันเลยว้าวได้เหรียญตาเบบี้มาด้วยฮ่ามีพรมวิเศษด้วยนะแบล็กกี้ว้าวฮู ว้าวดูสิแบล็กกี้มี item ต่างๆให้เราเล่นด้วยนะอ๋อเหรอมีพรมวิเศษหัวกะโหลกด้วย ว้าว สปริงเด้งดึงอ๋อหอย นี่กล่องเวทมนต์ดาบโอ้โห เดี๋ยวเรามาเล่นพรมวิเศษหัวกะโหลกกันก่อนบึ้นบึ้นบึ้นไปเลยว้าวฮู สนุกจุงเบยเอาเฮ้ยโอ้โหตีลังกาม้วนหน้า ทำไมเราถึงมานอนเอียงกระเล่เท่อย่างนี้เนี่ยล่ะ <laughs> นี่สปรีด อ้าอ้าอ้าอ้อยออกนอกแมปไปเลย อ้า <laughs> ว้าวฮู โอ้โห สปริงเด้งดึง อือหืออากาศมันเย็นดีจริงๆเลย correct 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 นี่กล่องเวทมนต์ฮ่าจงออกมาเจ้ามนุษย์ตัวดำฮ่า นายท่านมีอะไรจะรับใช้หรอครับ ฮ่าถ้าเป็นคู่ซ้อมให้ฉันหน่อยนี่ฉันขอฟันหน่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> อ่า ฟันเท่าไหร่ก็ไม่ตายนี่เจ้าพวกเนี่ยหนังเหนียวจริงๆเลยเอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย